เอาละนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับ วันนี้เราก็ยังมาอยู่ในการ์ตูนที่มีชื่อเรื่องว่า ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานนะครับวันนี้เรามาถึงตอนที่สองร้อยเจ็ดสิบหกตอนที่สองกันแล้วนะครับทุกคนที่มีชื่อตอนว่า ไพ่ตายใบสุดท้ายนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางลูกอีสานกันด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับอยากจะสนับสนุนการอ่านของผมนะครับก็สามารถสนับสนุนได้โดยช่องทาง True Money Wallet ข้างๆคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปพร้อมกันนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจลูกอีสานบ้ามังงะกันด้วยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราก็รับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ท่านพี่ เซียววู สัญญาของเรา ข้าทำให้แล้วนะ และแล้วมันก็ย้อนมายังอดีต ท่านพี่ท่าน คิดถึงบ้านบ้างไหม ก็ ทำไมจู่ๆถึงถามแบบนี้ล่ะ ก็เซียววูคิดถึงเรื่องเมื่อก่อน เซียววู อยากกลับไปที่โรงเรียนของเรา เซียววูอยากกลับไปที่ป่าแห่งดวงดาว หากครั้งนี้สิ้นสุดลง เรากลับกันเถอะนะ มีสถานที่สนุกสนุกอีกมากมายเซียววู ยังไม่เคยพาท่านพี่ไปที่นั่นเลย ได้สิ ในความเป็นจริงแล้ว ยกเว้นทะเลสาบศักดิ์สิทธิ์ในใจกลางป่า นอกจากนี้ยังมีน้ำพุที่เราเล่นกันมาตั้งแต่เด็ก ใช่ไหม ใช่ ท่านพี่ จำเมืองโซโตได้หรือเปล่า ได้จำได้ เราเคยเป็นเช็คอยู่ที่นั่นมาก่อนที่นั่นเล็กมาก แถมยังมีคนเพียงไม่กี่คน แล้วจำหมู่บ้านวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ได้ไหม จำได้ จะว่าไปแล้ว ตอนที่ ข้าออกมาจากป่า หากไม่มี เซียววูก็คงไม่พบท่านพี่อีกต่อไป จริงด้วย ดังนั้นพรุ่งนี้เราต้องมีชีวิตรอด จริงไหมท่านพี่ ใช่แล้ว ข้ารู้ว่าเจ้าเป็นห่วงแต่ไม่ต้องกังวลไปหรอกนะเซียววูข้าสัญญา เซียววูไม่อยากได้ยินคำพวกนั้น ยิ่งไปกว่านั้นเซียววูไม่ได้เป็นกังวล เซียววูแค่ต้องการให้ท่านพี่ สัญญากับเซียววูเพียงอย่างเดียว เอ๊ะเอ๊ะได้ได้สิ แล้ว คือสิ่งใด บอกมาได้เลย ไม่ ท่านพี่ต้องสัญญากับเซียววูก่อน ไดได้ งั้นมาเกี่ยวก้อยกันเกี่ยวก้อยกันแล้วห้ามผิดคำสัญญา ได้ ห้ามผิดคำสัญญา เซียววู เจ้าจะพูดอะไรกันแน่ เซียววูไม่อนุญาตให้ท่านพี่ ทิ้งเซียววู เออข้าสัญญา ท่านพี่จะยอมตายเพื่อเซียววูใช่ไหม ข้าสัญญา ไม่ต้องการมันง่ายเกินไป เซียววูอยากให้ท่านพี่สัญญากับเซียววูในสิ่งที่ยากกว่านี้ เอ๊ะเซียววู อ๋อในเวลาแบบนี้เหตุใดถึงปล่อยให้เธอออกมากันล่ะ ยังไม่เข้าใจอีกหรือไง นี่คือไพ่ตายใบสุดท้ายของเขา ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้ว มันน่าจะเป็นเรื่องของคำสัญญาด้วย บ้าหรือไงในเวลาแบบนี้ ยังจะให้ผู้หญิงแบกรักอีกนะ เจ้าทึม ในสายตาของเจ้า ความรักที่ยิ่งใหญ่คืออะไรงั้นหรอ หืม หรือรักแค่คนคนเดียว หากข้าตายเจ้าก็มีชีวิตอยู่ แต่สิ่งที่ยากที่สุดและเจ็บปวดที่สุด ไม่ใช่เพื่อเจ้า หรือข้าจะตายแต่ เซียววูต้องการให้ท่านพี่ สัญญากับเซียววูในเรื่องที่ยากกว่านั้น ท่านท่าน ท่านมีชีวิตเพื่อข้า ข้ายินดีที่จะทำ ความรักที่แท้จริง ไม่ใช่แค่คนคนเดียวที่จะแบกรับทุกสิ่ง และเป็นคนคอยกันลมกันฝนให้ แต่ในขณะเดียวกันก็เก็บความยากลำบากไว้ในตัว แล้วทิ้งความอ่อนแอลง เซียววูคราวนี้เจ้าเป็นคนช่วยข้า หากล้มเหลวเราก็ตายด้วยกัน <coughs> เซียววู จากสามร้อยสามสิบสามขั้น เพียงอีกเก้าแต่เขากลับปรากฏตัวออกมาภายใต้แรงกดดันมหาศาลเช่นนี้เกรงว่าร่างกายของเธอจะทนได้อีกไม่นาน โอกาสที่จะขึ้นบันไดมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นข้าหวังว่า สุดท้ายก็เหลือเพียงหนึ่งขั้นบันไดเท่านั้น พวกเขาน่าจะทำได้ใช่ไหม จะเป็นขั้นสุดท้ายจริงเหรอ อาจจะเป็นเช่นนั้นในความคิดของพวกเรา แต่ในโลกของพวกเขาบันไดนั้นอาจจะสูงกว่าสิบเมตรก็เป็นได้ มันเหมือนกับกำแพงที่สูงตระหง่า เจ้าว่าพวกเขาจะขึ้นไปได้ไหม มันอยู่ไหน อยู่ทางทิศตะวันตกเหรอ หยุดพูดเพ้อเจ้อได้แล้ว หลังจากนั้น ท่านพี่ ไปกันเถอะ เอาละอาณาจักรแห่งเทพเจ้าเปิดใช้งาน สอนทัพกายาทองคงกระพัน ป้องกันความเสียหายทั้งหมด แดนสังหารเทพเจ้าเปิดใช้งาน และแล้วก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับถ้าทุกคนอยากอ่านก่อนใครนะครับก็สามารถเข้าไปอ่านได้ที่ทางเพจลูกอีสานบ้ามังงะนะครับพิมพ์เข้าไปเลยนะครับว่าลูกอีสานแล้วก็วรรคแล้วก็พิมพ์คำว่าบ้ามังงะนะครับแล้วก็จะเจอเลยนะครับทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามเพจเขาไว้ด้วยนะครับตอนนี้ในเพจนะครับกลุ่มลับนะครับก็ไปถึงจนจบขึ้นบันไดแล้วนะครับจบขึ้นบันไดศักดิ์สิทธิ์กันแล้วนะครับไปจนถึงตอนที่เผชิญหน้ากับสปิริตฮอนนะครับที่กำลังไล่ล่าตามหลังมานะครับตอนนี้ทุกคนกำลังต่อสู้กันอยู่นะครับถ้าทุกคนจะเข้าไปอ่านก่อนใครนะครับก็สามารถเข้าไปทักถามเรื่องกลุ่มลับได้ทางที่แฟนเพจเลยนะครับส่วนคลิปนี้นะครับลูกอีสานบ้าการ์ตูนนะครับก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับกราบสวัสดีครับ